ใครที่ปอกกล้วยแล้วดำปอกแล้วดำฟังคลิปนี้จนจบแล้วท่านจะทำการปอกกล้วยแล้วสวยแบบนี้เลยครับ นี่คือเทคนิคการทำกล้วยฉาบ ขั้นตอนการปอกเปลือกกล้วยเพราะเราใช้กล้วยดิบครับเมื่อเราปอกเปลือกกล้วยเราจะต้องเตรียมน้ำในกะละมังนะครับน้ำในหนึ่งกะละมังเราจะใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่มะนาวไปสามลูกกะละมังใบนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรโดยประมาณครับทุกคนใส่น้ำสี่นะครับสามในสี่ส่วนก็ได้ไม่ต้องใส่เต็มเดี๋ยวมันล้นนี่คือวิธีการที่เราได้ทำการปอกเปลือกและทำกล้วยฉาบทำให้กล้วยฉาบของเรานั้นมีสีสันที่สวยงามนะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมาโดยตลอด ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดบันทึกคลิปไว้ใครอยากเรียนรู้วิธีการทำกล้วยฉาบผมทำคลิปไว้มากมายกว่าสองปีในช่องนี้ หกพัน กว่าคลิป กดติดตามได้ครับมาดูวิธีการมาเรียนรู้กันแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูก็ได้